สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู ซุปหน่อไม้ ช่วงนี้เจ๊ขอจัดให้กับคนชอบทานอาหารแซ่บอาหารอีสานสักหน่อยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบตามเจ๊แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันเลยนำหน่อไม้สดที่เราได้ทำการปอกเปลือก และต้มเสร็จแล้วมาขูดให้เป็นเส้นๆค่ะ เจ๊จะใช้ส้อมขูดค่ะ เพื่อที่จะได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น จากนั้นก็หั่นหน่อไม้บริเวณที่เราขูดไปจนถึงสุดด้านบนของหน่อไม้เลย เมื่อเสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำใบยะนางลงไป แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ที่เราได้ขูดเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟกลางแล้วคนให้หน่อไม้และน้ำใบยะนางเข้ากัน ต้มไปจนกว่าน้ำยะนางจะเดือด คนสักเล็กน้อยค่ะ แล้วต้มต่อจนน้ำยะนางเหือด จากนั้นก็ตักขึ้นแล้วไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะใส่หอมแดงลงไปตามด้วยพริกขี้หนู แล้วคั่วให้วัตถุดิบสุกและไหม้นิดๆค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยเจ๊ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ เพื่อเพิ่มความหอมนั่นเองค่ะ เมื่อคั่วเรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะ จากนั้นก็มาทำขั้นตอนซุปหน่อไม้กันเลยค่ะ นำวัตถุดิบที่เราได้คั่วเตรียมไว้ใส่ลงไปในครก แล้วโขลกให้วัตถุดิบแหลกค่ะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ที่เราได้ทำการต้มกับน้ำยะนางลงไป แล้วโขลกให้ส่วนผสมเข้ากันหน่อยค่ะ เอาให้พริกและหน่อไม้เนี่ยเข้ากันดีเลย แล้วปรุงรสด้วยผงนัว ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลาร้า และบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ อย่าให้ข้าวคั่วเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนและเฉพาะจุดนะ ใส่ผักแพรวที่หั่นเตรียมไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งและใบสะระแหน่ค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับซุปหน่อไม้สักหน่อย แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูซุปหน่อไม้ที่หน่อไม้กรุบๆรสชาติแซ่บๆและหอมๆกลิ่นปลาร้าเพราะงั้นก็อย่ารอช้า ไปทำตามเจ๊กันได้เลยนะทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ กดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ